โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
Bí ẩn vẫn luôn khiến nữ giới thật gợi cảm.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปมาเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิว skin ของ Ilumia กันเนาะ เป็น skin เวียดนามอันนี้ ก็ที่จริง skin นี้เราว่าเป็น skin ที่สวยนะ แล้วก็ตอนที่เดินรู้สึกเขามีร้องเพลงด้วยมั้ง ไม่รู้ว่าใช่เพลงหรือเปล่านะ แต่ก็เออมันก็ฟังฟังแล้วมันก็ดูเพราะดีนะโอเคครับ ถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วอยากดู skin นี้ก็เข้าไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาดูตัวเกมกันเนาะ มาดู skin นี้ของ Ilumia กันเนาะ เป็น skin เวียดนามก็เดินเดินไปนี่ ไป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 
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เล่นกลาง เออบอกว่าก็เล่น Ilumia ไม่เก่งนะ แต่ว่าชอบ skin อะ skin สวยอะ ถ้าเดินก็สวยนะจริงๆชอบเดิน เออแต่ถ้าเดินนี้สวยแฮะ แล้วว่าอันนี้สวยกว่าท่าเดินของ skin ที่เป็นวาเลนไทน์อีกนะ ไม่รู้สิคิดเองดิ อุ้ย เจอดาซี่ด้วยเอ้ย เจอดีแลกไม่ใช่ดาซี่ ชอบสลับสนดาซี่กับดีแลกตลอดเลย เออเฮ้ย นี่เนี่ย เออ อุ้ยอุ้ยอีนี่น่า น่ากลัวมากเลย อุ้ย นี่เนี่ย โมโหแล้วนะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย โดนปะ ไม่อยู่แน่เลยอะ เอามาลงไปล่างแล้ว โอ้โห
Đóa hoa nở trên chiến trường
เสียดาย skill
là đóa hoa đẹp nhất.
จริง skin นี้สวยนะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะ ไม่เรียกว่าหาซื้อดีก็ไปเล่นในกิจกรรมลอตเตอรี่อะเนาะ แล้วก็เอามงกุฎไปแลก มันก็ราคาเป็นราคาอันดับสองนะ ที่แพงเป็นอันดับสองนะ สี่สิบห้ามั้ง น่าจะถ้าจำไม่ผิด สี่สิบห้า มงกุฎอะ ใครสนใจก็ไปดูในคลิปในช่องเราได้นะ เราทำคลิปรีวิวไว้แล้วล่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่คุ้มมากเลย เราได้มาตั้งกี่ skin ได้มาสาม skin มั้ง เยอะอยู่นะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ เอ้ย เกือบแล้ว เฮ้ย นี่เนี่ย
Mỗi người có một giấc mơ, của bạn là gì?
เจ็บไหมนะ <laughs> อุ้ย ว้า โอ้ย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 เจ็บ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  ใจเย็น เอ้ยเก่งเฟิร์สด้วย เอ้ยยกแล้ว ต้องได้โอ้โหเสียดายจังอีกนิดเดียวเอง โอ้ยนิดเดียวเองเสียดายมากเฮ้ย เอลสูไหนหิวแหละเฮ้ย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  แย่แล้ว skill ไม่มี เฮ้ยนิดเดียวเอง อ้าวเออ ป้อม อุ้ยได้ quadra kill โหไม่มี skill ว่ะเดี๋ยวเรา shutdown <laughs> เสียดายจังแต่เร็วเกิน ได้ quadra kill อ่ะเปิดมาโหดเกิน
กำลังไป
โหดไปแล้วเออ แย่แล้วเกมนี้แย่แน่ๆเลย <laughs> นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชุบ นี่แน่ โอเค เฮ้ยเอาไงดีเอ้ยอ่ะ เกือบแล้ว <laughs> เกือบเจ็บแล้ว ไม่ไม่เกือบเจ็บแล้วเอ้ย ซานิอ๋อเก่งอะ <laughs> ซานิเก่งไปแล้วเออ เหลี่ยมอะไรเนี่ยไม่รู้ไม่ได้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่คือน่าจะเป็นซานิป่ะซานิมันไป อยู่นี่ป่ะ โอ้ แย่แล้ว เฮ้ย นี่เนี่ย ว่ะ เออเปิดแมปไปที อยู่กลางกันหนอ คืบคืบคืบกำลังเดิน ถ้าเดินแบบจึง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  สับเวอร์เดินสับมากจริงเอ้ย นี่เนี่ย เฮ้ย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  ไม่ต้องเข้ามา กลัวมัน quadra kill ไปแล้วไง เออ แล้วทำไม skill เราเบาเบา เบาจริงจะมีใครตายไหมเนี่ยจาก skill เราเนี่ย
ศัตรูกำลังโจมตี Abyssal Dragon
เออ เยี่ยมโอ้ยนี่เดียวเองถ้าจริงนี่เดียวเอง อ่ะ ตายละป่าต้องด่าเราแน่ๆเลยขอโทษครับ เฮ้ย โอ้ยโดนโอเคอย่างน้อยก็โดนแล้วหนึ่ง เอ้ยไม่โดนหลบกันเก่งนะนี่เนี่ย โอเคฮะ ฮึบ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  โอเคโดนไปหนึ่งโดนแล้วโดนแล้วเบามากเลย skill อิลูเมียรู้สึกเบาจังเลย โอ้ยโอ้ยอาราม หิวแหละ เอออา โอ้ยอารามเลือดใกล้หมดแล้วจะช่วยจะช่วยอุ้ยมัน flick อะเสียดายมาก โอเคเอาไปซานิ skill เรามันเบาจริงนะ เราว่าเราไม่ได้คิดไปเอง skill ของอิลูเมียเบามาก เฮ้ย เราเล่นไม่เก่งก็ไม่รู้นะ <laughs> คิดว่าคลิปนี้มารีวิว skin แล้วกันนะ <laughs> นี่เนี่ย จริงๆสวยนะตอนตีไปอะเออมันจะแบบเหมือนไฟวาบๆออกมาด้วย
Mỗi người có một giấc mơ, của bạn là gì?
<laughs> ไฟวาบๆไอ้สับได้แย่มาก เฮ้ยแอบยิงคุณนกก่อนคุณนก คุณนกโอ้ ดูดิคุณนกยังไม่ตายเลย เอออ่าอยู่ล่างอยู่กลางอะไรกันเนาะ ถือว่ามาเปิดแมปให้ทุกคนดูกันนะครับ <laughs> ทำอะไรไม่ค่อยได้ เย่แล้วอ่า ชุบชุบชุบ
Sao? Hãy luôn tự tin là chính mình.
ว้า แย่แล้วแย่แล้ว วิ่ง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  หมุนไปที เออเหนื่อยว้า โอ้ยเจ็บ รู้สึกเจ็บโอ้ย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  นี่เนี่ย อ่า โอเค เหนื่อยจังเลยเออเออ โอเค
Đóa hoa nở trên chiến trường
โอ้ย โอ้ยยังไงน่ะตรงนั้น
là đóa hoa đẹp nhất.
อะไร เนี่ย เฮ้ยเขาบวกกันนะเขาบวกกันนะอ่า เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเขาบวกกันนะ เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว เข้าไฟไม่ได้เออ อ๋อเปิดแมปนี่เด้ไม่โดน โอ้ย skill ยิ่งเบาๆอยู่ แย่แล้วเออ เอาเอาสิเข้าสิเข้าสิ <laughs> สู้นะเราก็สู้นะเออ ไม่ไหว เข้าไปโอ้ยมันเบาจริงนะเนี่ย เฮ้ยอ้าวตอนนี้คิดว่าจะวิ่งไปอู้เจ็บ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  เอาบุด โอ้ยปิวอะ อ้าว วืดโอเคตอนนี้เอาไปเถอะ <laughs> ไม่รอดไม่ไหวเฮ้ยพยายามแบบสุดฝีมือแล้วจริงนะยากอะ <laughs> ไม่ถนัดเลยแล้วก็คือแบบ skin มันสวยอะ ชอบแค่ skin มันสวยมีท่าเต้นด้วยนะนี่ ท่าเต้นแบบเข้าเลยนะ โอ้ย โอเคครับ <laughs> วามกลับบ้านเอาเหอะอย่างน้อยสกอร์เราก็นำ
Có một
เฮ้ยเกมนี้เรามีมีโอกาสนะมีขอโทษนะด้วย <laughs> ขอโทษตอนไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เอาเถอะเอาเถอะ เฮ้ยเราว่าเกมนี้มีโอกาสชนะเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยอีนี้ด้วย เยี่ยมมันดูโหดร้ายไปเนาะ เออ โอเคไปไปไป มันดูโหดร้ายไป <laughs> อะไรโหดร้ายก่อนอุ้ยเจ็บนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย บัตรบาสแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยช่วยเฮ้ยได้คิว ดีใจ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้ นี่ เก็บคิวยากสุดๆไปเลย รู้ได้เลยว่าตั้งแต่เล่นอิลูเมียมาเรารู้สึกว่าเราเก็บคิวยากมากอืออือ
Hãy luôn tự tin là chính mình.
โอเค โดนไปหนึ่ง โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บไหมนะ <laughs> โอ้ยเจ็บ เจ็บจริงเจ็บจี๊ดเลยเนี่ย โอเค น่าจะออกของประมาณนี้ ฮึบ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 โอเค เออ ออกนี้แล้วกัน มันลด cooldown ด้วยไง เผื่อจะได้ skill ulti รัวๆ ไม่รู้ถือว่าเป็นการช่วยเพื่อนในทีมหรือเปล่านะ เอ้ย อารามเก่ง เดี๋ยวนี้แทงเขาแทงกับ mage เขาไปตีป้อมกันแล้วมั้ง <laughs> อีฮึบฮึบโอ้ย โดนไหมนะ เฮ้ย เจ็บเลย โอ้ย ไม่กล้าเดินไปไหนแล้ว ตามซานี้ดีไหมง่ายดี ฮึบ ก็เวลาเล่นอิลูเมียก็พยายามแบบ เนี่ยพยายามคง stat หนึ่งอันไว้นะ แล้วก็รีบๆใช้ skill หนึ่ง <laughs> คง skill คง stat ไว้สักหนึ่งอะเราว่าโอเคนะ แล้วก็พอใกล้ๆอะใช้ skill หนึ่งรัวๆ มันก็จะได้แบบ skill หนึ่งแบบเบิ้ลๆนี่เช่นนี้ เก็บ stat โอ้ยว่าจะโชว์ให้ดูสักหน่อยมาไม่ทัน เสียดายจัง ไม่เป็นไร อืม จริงเราว่า skill สวยนะเนี่ยเอ้ย โดนไหมนะ ไม่โดนเลย ไม่เคย kill ใครได้ แย่มาก skill เบาสุดๆไปเลย เอ้ย นี่ โอเค เนี่ยว่าจะปล่อย skill หนึ่งรัวๆ มาซะ มาละ อะไรนี้ ว้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ก็จะปล่อยรัวๆอย่างงี้ เออ ทำ ทำจังหวะ ทำจังหวะให้เพื่อนได้ดีนะ ใช้ skill หนึ่ง เออ อารมณ์ได้อะ <laughs> เอ้ย โอเค เอาไง อุ้ย หลบ หลบ อย่าแล้ว เอ้ยเอ้ย อือหือ เพื่อ เพื่อ วิ่ง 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 อุ้ย ย้อนไม่ตายอ่ะ อีกเดียวเอง เสียดายมาก เนี่ยมันเบาจริงนะ ไม่ได้เบาเล่นๆ เบาจริงๆ อุ้ย skill เบา เบาได้ใจมาก ตอนนี้ก็คือลด cooldown ไปสามห้าแล้ว นี่คือลด cooldown เกือบจะสี่สิบแล้วนะ ก็ยังรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ดีเนาะในการลด cooldown <laughs> เอ้ย นี่เนี่ย โอเค ฮึบ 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 เบามาก มาแล้วเอ้ย ชิบชิบชิบโอเคข้างในแล้ว โอ้ย เจ็บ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  มึนอะ อย่าเข้ามานะ ไปละ กลับบ้านแล้ว ไม่ไหวอะ ไม่ไหว โอ้โห อือฮึ ไปวาร์ปกลับบ้าน ไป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 โอ้ยกันใกล้จบแล้วนะ ใกล้จบเกมแล้วนิดเดียว โอ้โอ้ยยีน่ายีน่า ไม่มีใครดูเลนมาล่างเลย เดี๋ยวเราไปเองก็ได้
กำลังไปช่วย
ให้เมดไป จะรอดไหมเนี่ย เราว่าไม่รอดแน่เลยอะ ตัวยิ่งวางๆอยู่ ถ้าเดินสับมาก
รวมตัว
คุณแม่เดินสับมากเลย เอ้ย รอดอะป้อมรอด สุดยอด ไม่ เดี๋ยวแค่เลือดหายไปครึ่งหลอด เฮ้ย
ถอย
นี่เนี่ย
โจมตี
ไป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  ดันล่างยาวๆเลยไหมเนี่ย เออ โจมตีเถอะ เอ้ย ได้แล้ว เจาะเกราะ อือฮึ เอ้ยเอ้ยโอเคได้แล้ว อ่ะเก็บ stat ไว้หนึ่งใช่ skill หนึ่งรัวๆ โอเคทำลายป้อมได้แล้วเย่ ว้าอุ้ยไม่โดน คิดว่าจะโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ เฮ้ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย skill เบาเบาแบบเบาได้ใจมากเลยนี่ขนาดใช้แบบ skill ที่แบบว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรการโจมตีแบบพิเศษอะยังเบาเลย แทบไม่มีใครตายเลยเงี้ย มีใครกลัวโอ้ยโอ้ยอีน่าเรารู้อยู่ตรงนี้นะนี่เนี่ยอ้าวไม่โดนเฮ้ยมันหนีอ่ะตามตามตาม ตาม โอ้ยจะตามไหวไหมเนี่ย ฟิกมาไหมเดี๋ยวฟิกเข้าไปฟิกเข้าอุ้ย เอางั้นงั้นอะไม่โดนสักที แย่แล้วไม่ตามแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ตามแล้วเหนื่อย เอ้ย โอเค ปาดไปปาดเออ เฮ้ยรู้สึกว่า skill มันเบาเหลือเกินแต่ skill สวย skin สวย แต่แต่ skill เบาโอ้โห ซานี้แบกเกมนี้ซานี้แบกสุดๆไปเลย เอาแล้วบท support ได้ไหม <laughs> สักที <laughs> ก็เมื่อกี้ตามอ่ะโอ้โหยังจะตามต่ออีกนะ เออ ตามเก่ง <laughs> ขยันตามมาเราเนี่ยฮะ เยี่ยม เอามาขนาดนี้อ้าว สภาพ เอาเถอะมันก็นี่แหละเล่นเกม แบบนี้ก็ทำใจ เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยจะจบไหมเนี่ย จะชนะหรือเปล่าก่อนเออ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเราดันดันบนยาวๆได้ไหมเนี่ยเราดันบนไปเพื่อนล่อไปตรงนู้นไปนะ เราดันบนเอง เออเฮ้ยเดี๋ยวเราควรไปช่วยเขานะ <laughs> ไม่รู้สิ เอาไงดี อันติไปหนึ่ง ไม่โดนใครเลย เจริญพร เฮ้ย เราน่าไปช่วยเขาเนอะ <laughs> เสียดายอ่ะเออ นั่นแหละว่าจะรันบนยาวๆสักหน่อย เล่นแย่มากเลยอ่ะอ่ะแย่ละไม่รอดละชีวิต หาไม่ อ่ะ skill หมดอีก เฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ยมันหลบได้เฮ้ย แย่แล้วแย่สุดๆไปเลย เฮ้ยมันหลบอีกแล้ว ไม่ไหว ไม่รอดโอ้ยชีวิต ไม่ คืออินโนเมีย skin มันสวยจริงนะแต่คือแบบเราเล่นไม่ถนัดจริง <laughs> หรือเราเล่นผิดก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะ อ่ะอ่ะฟื้นแล้วไป อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้กัน เอ้ยรับบทอินูเมีย วิ่ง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 เฮ้ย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  เฮ้ย โอเค เยี่ยมไป วิ่งฮึบฮึบฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจับจับได้ไหมจับได้เออเออ skill หนึ่งรัวๆเลยอุ้ยมันหนีไปได้เหี้ยแล้ว อ่าอุ้ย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  ulti ย้อนนี่นะพอพอไม่ไหวแล้ว โหไม่ไหวเกือบแย่ ไม่ไม่ต้องเข้ามานะ ulti โปะไปสักทีดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่โดนเลย มีแต่คนหลบได้โอ้ยไม่คุ้มเลยฮะ แย่แล้ว แย่แล้ว <laughs> ไม่ค่อยโดนเลยอ่ะเอ้ย dark
Là đóa hoa đẹp
dark เกิดแล้ว
ถอย
ยังไงต่อกันดีทุกคนเราไปตี dark ดีไหมหรือยังไงดี คอยดู dark เอาไว้เขาจะไปเก็บ dark แน่เลยอ่ะ เออเอาเอาเอาไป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  เอ้ยเหนื่อย <laughs> แล้วบทอิลูเมียคือเหนื่อยมาก เป็น mage ที่ถ้า damage แรงนิดนึงนะเราว่าสนุกเลยอะ damage มันเบาไปเบาเกิน ไม่มีใครตายเลยอะ ออกของผิดหรือเปล่าเนี่ยเรา อย่าแล้ว <laughs> เอ้ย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  โดนโดนโหไม่ตาย creep ยังไม่ตายเลยเบาเกิน เฮ้ย เฮ้ยดีแลกดีแลก เฮ้ย โดนไปหนึ่ง อ๋อโอ้โหกลางโล่อะยิงไม่เข้า โอ้โหยิงไม่เข้าแน่นอนถ้ากลางโล่แบบนี้ เออ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเอ้ย เอ้ย ulti ไปโหโอเมนแย่แล้วไปช่วยอ๋อไม่ต้องช่วย โอเคไม่ช่วยก็ไม่ช่วย เอ้ยเหนื่อย เออ อยากจบแล้วว่าจบเลยได้ไหมอ่ะ <laughs> ก็คือตัวเรามันทำเกมลำบากนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อยอ้าวเกือบโดนแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงไปรัวๆยิงข้างหน้ารัวๆไป เออ เออเออ เยี่ยมอีกนิดเดียว เอออีกนิดเดียว เออเยี่ยม โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเมนไปล่างอ่ะได้เดี๋ยวช่วยไปเดี๋ยวช่วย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  คืบคืบ โอเค เดี๋ยวเราให้คลิปที่ เล่นไปเฮ้ยอยากเก็บยีน่าจังจะถึงไหม เอ้าไปเก็บกันใหญ่เลยอุ้ยไม่โดนอุ้ยนี่ด้วยอ่ะ เฮ้ยเอายังไงเนี่ย ไม่โดนอ่ะอ้าวแย่แล้วโวยแล้ว เฮ้ยคลิปคลิปคลิปดีทีคลิปดีทีโอ้ไม่น่าหิวเลยเออขอบคุณครับ แย่เราไม่น่าหิวเลยอ่ะ แต่ดีนะยังมีคลิปตีไม่นั้นแย่แน่ๆเลยอ่ะเออ โอ้ยอย่าหาทำนะครับอันนี้ไม่ดีไม่ดี <laughs> จริงๆอย่าหาทำหิวเกินไปมันไม่ดี โอเคก็ได้ ซานีได้ เอ็ม วี พี เนาะไม่แบกไม่แบกโอเคครับ ชื่อมหาเทพเซลฟิต แต่เล่นซานี้เออโอเคละมั้ง ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครสนใจ skin นี้ของอิลูเมียก็หาได้ในลอตเตอรี่นะครับก็สกอร์นะก็เป็น แปดจุดเก้า เนาะ ก็โอเคละมั้งก็พยายามเล่นสุดฝีมือจริงแต่ damage มันเบามากก็ถ้าใครจะเล่นก็ดูถึงจุดนี้อันนี้ item ที่ออกในเกมนี้นะเดี๋ยวดูรายละเอียดในเกมกันนะ โอเคครับสำหรับรายละเอียดในเกมนี้เนาะก็สร้างความเสียหายไป สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะโอ้โหก็ถือว่าเยอะเนี่ยไปสร้างความเสียหายเยอะขนาดนี้เลยเหรอรับความเสียหาย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะตัวมันบางก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเอาไปรับ damage เท่าไหร่เข้า teamfight สิบสองครั้งโอ้เข้าเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอไม่รู้เลยฮะก็เป็น ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะของเกมนี้โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็น่าจะประมาณนี้ชอบ skin นี้กันไหมอ่ะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเคครับก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปไปเพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย